เผยเคล็ดลับการเลือกเครื่องอบผ้า เครื่องอบผ้าระบบลมร้อน เครื่องอบผ้าระบบควบแน่น เครื่องอบผ้าระบบปั๊มความร้อน แล้วเครื่องอบผ้าแบบไหนเหมาะกับเราที่สุด คลิปนี้มีคำตอบครับ สวัสดีครับผมโอบรชาติจากช่อง Living of Things ครับ วันนี้ผมจะมาชวนคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของการเลือกเครื่องอบผ้า จากคลิปที่แล้วนะครับผมได้แนะนำวิธีการในการเลือกเครื่องซักผ้ากันไปแล้วนะครับ คราวนี้มาถึงคิวของเครื่องอบผ้ากันบ้าง ซึ่งเครื่องอบผ้าเนี่ยก็จะเป็นตัวช่วยสำคัญในการที่เราจะทำความสะอาดเสื้อผ้า โดยที่เราไม่ต้องง้อแดด ไม่ต้องตากภายนอก แต่สามารถที่จะใช้เสื้อผ้าที่สะอาดนะครับ แล้วก็พร้อมใช้งานได้เร็วที่สุด หลายๆท่านอาจจะบอกว่าประเทศไทยนะเป็นเมืองร้อน แดดก็มีอยู่แล้ว เราสามารถตากผ้าบริเวณด้านนอกของบ้านเนี่ย โดยที่ไม่ต้องใช้เครื่องอบผ้าให้สิ้นเปลือง จริงๆแล้วเนี่ยมันก็ยังมีข้อจำกัดอยู่บ้างนะครับ ในกรณีที่ลูกค้าอยู่คอนโดมิเนียมเนี่ยอาจจะมีพื้นที่ในการที่จะตากเสื้อผ้าน้อยมากเลย บริเวณระเบียงเนี่ยโอกาสที่จะโดนแดด แล้วก็ทำให้เสื้อผ้าแห้งในสภาวะปกตินะครับที่ไม่ใช่หน้าฝนเนี่ยก็ยากอยู่แล้ว ยิ่งถ้าเป็นช่วงหน้าฝนเนี่ยโอกาสที่ เราจะตากผ้าได้แห้งด้วยความรวดเร็วเนี่ยผมว่าน้อยมากเลยมีหนำซ้ำนะครับบางครั้งเนี่ยฝนตกลงมายังไม่ทันเก็บผ้าเลย จะต้องซักผ้าใหม่แล้วนำผ้าไปตากใหม่อีกครั้งหนึ่งคราวนี้เรามาดูข้อดีของเครื่องอบผ้ากันบ้างครับว่าทำไมเราถึงจำเป็น หรือว่าเราควรจะเลือกซื้อเครื่องอบผ้า ข้อแรกเลยก็คือเรื่องของประหยัดระยะเวลาในการตากผ้า จากเดิมเราต้องรอเป็นวันๆเลยนะครับ อย่างน้อยก็ 6-7 ชั่วโมง ในการที่จะตากผ้า แต่ถ้าเกิดเราใช้เครื่องอบผ้าเนี่ยเราใช้ระยะเวลาในการทำงานเนี่ยประมาณสัก40 นาทีจนถึง 1 ชั่วโมง เราก็ได้เสื้อผ้าที่พร้อมใช้งานแล้ว อันที่2นะครับเรื่องของพื้นที่ในกรณีที่เรามีพื้นที่ในการตากผ้าเนี่ยจำกัด เราสามารถที่จะใช้เครื่องอบผ้าเนี่ยเข้ามาทดแทนพื้นที่ที่มีน้อยของเราเนี่ยได้เลย อันที่3นะครับเป็นการป้องกันในส่วนของฝุ่นละอองต่างๆ เกสรดอกไม้ที่จะมาติดในส่วนของเสื้อผ้าของเรา ลดอาการภูมิแพ้นะครับ แล้วก็ลดสารก่อภูมิแพ้ต่างๆ เรื่องของสุขอนามัยก็สำคัญนะครับ การที่เราใช้เครื่องอบผ้าเนี่ยเราจะอบผ้าด้วยอุณหภูมิที่สูงกว่าการที่เราตากแดดด้านนอก เพราะฉะนั้นเนี่ยข้อดีในการที่เราจะฆ่าเชื้อต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเชื้อราเชื้อแบคทีเรีย แล้วก็ทำให้ผ้าของเรานะครับ สะอาดปลอดภัยจากเชื้อโรคต่างๆ ได้มากกว่าการตากแดดด้านนอก และสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยนะครับสำหรับการใช้เครื่องอบผ้าเนี่ยคือเรื่องของการถนอมเนื้อผ้า โดยปกติถ้าเราตากแดดด้านนอกนะครับ เราจะรู้สึกว่าเสื้อผ้าของเราหนึ่งสีซีด เนื่องจากมีรังสี UV เข้ามาทำอันตรายกับในส่วนของเส้นใยต่างๆของผ้าเรา และทำให้เสื้อผ้าของเราเนี่ยมีอายุการใช้งานเนี่ยสั้น แต่การที่เราใช้เครื่องอบผ้านะครับปัญหาเหล่านี้จะหมดไป แล้วก็แถมท้ายมาด้วยข้อดีอีกอย่างหนึ่งคือเสื้อผ้าของเรานะครับในส่วนของเส้นใยเนี่ยก็จะมีความนุ่มฟูมากกว่าการที่เราตากด้วยแดดปกติ อันนี้นะครับก็คือข้อดีทั้งหมดที่เราจะนำไปพิจารณาว่าเราจะลงทุนซื้อเครื่องอบผ้าดีไหม แล้วก็สามารถตอบโจทย์การใช้งานของเราได้ครบถ้วนทุกข้อหรือไม่ คราวนี้นะครับถ้าเราตัดสินใจได้แล้วว่าเราจะเลือกเครื่องอบผ้ามาใช้ทดแทนการตากผ้าปกติของเรา เราก็ต้องมาดูก่อนว่าในท้องตลาดเนี่ยเครื่องอบผ้าเนี่ยเขามีกี่แบบ ปัจจุบันนะครับเราสามารถแบ่งเครื่องอบผ้าออกได้เป็นทั้งหมด 3 ระบบด้วยกัน 1. เครื่องอบผ้าระบบลมร้อนหรือว่า vented 2. เครื่องอบผ้าระบบควบแน่นหรือว่า condenser 3. เครื่องอบผ้าระบบปั๊มความร้อนหรือว่า heat pump เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่าในแต่ละรุ่นในแต่ละระบบเนี่ยมันมีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันอย่างไร เพื่อที่เราจะได้เลือกใช้เครื่องอบผ้าได้อย่างถูกต้องและก็เหมาะสม เรามาดูระบบที่ 1 กันก่อนนะครับคือเครื่องอบผ้าระบบลมร้อน เครื่องอบผ้าระบบลมร้อนนะครับเขาจะใช้หลักการคือดึงอากาศจากภายนอกเข้ามาภายในตัวเครื่อง หลังจากนั้นเนี่ยเขาจะมีตัวกำเนิดความร้อนหรือว่าฮีเตอร์เนี่ยทำให้อากาศเนี่ยร้อนขึ้น เมื่ออากาศร้อนขึ้นนะครับเขาก็จะมีท่อในการระบายอากาศ ซึ่งอากาศร้อนเนี่ยก็จะนำพาในส่วนของตัวความชื้นต่างๆ ไอน้ำต่างๆ ออกไปนอกเครื่องอบผ้าของเรา เพราะฉะนั้นเครื่องอบผ้าในระบบนี้นะครับ จำเป็นที่จะต้องมีท่อระบายอากาศ ซึ่งจะนำพาในส่วนของอากาศร้อนแล้วก็ความชื้นออกไปนอกเครื่องอบผ้าของเรา เครื่องอบผ้าแบบนี้จึงเหมาะกับในกรณีที่เรามีพื้นที่ในการจัดวางเพียงพอ เนื่องจากว่าจำเป็นจะต้องมีท่อระบายอากาศจำเป็นที่จะต้องเจาะในส่วนของผนังต่างๆ เพื่อระบายความร้อนแล้วก็ระบายอากาศออกไปภายนอกระบบเครื่องอบผ้าของเรา เครื่องอบผ้าระบบลมร้อนเหมาะสำหรับนะครับผู้ที่ต้องการใช้เครื่องอบผ้าเนี่ยไม่ได้ทุกวันนะครับ คือนานๆครั้ง อาจจะใช้เสริมในกรณีที่เราตากแดดแต่ไปเจอหน้าฝนแล้วตากแดดไม่แห้งนะครับ เราสามารถใช้เครื่องอบผ้าในระบบลมร้อนเนี่ยเข้ามาช่วยเสริมได้ คราวนี้เรามาดูข้อดีของเครื่องอบผ้าระบบลมร้อนก่อนนะครับ ข้อดีแรกของเครื่องอบผ้าระบบลมร้อนคือ 1 ผ้าแห้งไว เนื่องจากอุณหภูมิที่ทำในตัวของเครื่องอบผ้าเนี่ยมีอุณหภูมิที่สูงนะครับ แล้วก็สามารถระบายความชื้นกับอากาศร้อนเนี่ยได้เร็ว เพราะฉะนั้นเนี่ยในกรณีที่เราอบผ้าด้วยเครื่องอบผ้าแบบลมร้อนเนี่ยผ้าของเราก็จะแห้งได้ไว 2 ก็คือเรื่องของ ราคานะครับ เครื่องอบผ้าแบบนี้ราคาไม่สูงมากนัก ในท้องตลาดเนี่ยจะอยู่กันที่ประมาณสัก 15,000 จนถึง 20,000 บาท คราวนี้เรามาดูข้อเสียของเครื่องอบผ้าระบบลมร้อนกันบ้างนะครับ ว่ามีอะไรกันบ้าง 1 เลยคือเรื่องของการกินไฟ เนื่องจากว่าระบบนี้นะครับเป็นระบบฮีตเตอร์ซึ่งให้ความร้อน ถึงแม้ว่าตัวฮีตเตอร์เนี่ยจะมีกำลังไฟนะครับอยู่ที่ประมาณ 1,650 วัตต์จนถึง 2,000 วัตต์ แต่ระบบนี้นะครับเป็นการระบบให้ความร้อนอย่างต่อเนื่อง เมื่อให้ความร้อนอย่างต่อเนื่องแสดงว่าจะมีการใช้กระแสไฟอย่างต่อเนื่องในช่วงเวลา 40 นาทีจนถึง 60 นาที จะมีระบบในการประหยัดพลังงานเนี่ยน้อยทำให้กินกระแสไฟมากกว่าระบบอื่นๆ อีกทั้งระบบนี้นะครับยังเป็นระบบที่ค่อนข้างจะเสียงดังนิดนึง เนื่องจากว่าเป็นระบบที่ต้องใช้การเคลื่อนไหวของตัวพัดลมต่างๆ เข้ามาช่วยในการดูดอากาศ แล้วก็เป่าอากาศออกไปภายนอกอาคาร เรื่องของกลิ่นก็สำคัญนะครับ เนื่องจากเครื่องอบผ้าระบบลมร้อนเนี่ยจะมีการดูดอากาศจากภายนอกเนี่ยเข้ามาภายในตัวเครื่อง เพราะฉะนั้นถ้าเกิดบ้านของเรานะครับมีพื้นที่จำกัด มีพื้นที่ในการระบายอากาศได้น้อย หรือแม้กระทั่งเราไปวางไว้ในพื้นที่ของครัว มีกลิ่นของอาหาร สิ่งที่เราไม่พึงประสงค์เนี่ยอาจจะถูกดูดเข้าไปในเครื่องอบผ้าของเราได้ทำให้ไปติดเสื้อผ้าของเรา สิ่งที่สำคัญก็คือการดูแลพื้นที่หน้าตัวเครื่อง ให้ไม่มีสิ่งกีดขวาง ให้มีอากาศที่สะอาดบริสุทธิ์ แล้วก็มีพื้นที่ให้อากาศถ่ายเทได้สะดวก ก็จะเป็นการเพิ่มประสิทธิภาพของการทำงานของเครื่องอบผ้าระบบลมร้อนได้ เครื่องอบผ้าระบบลมร้อนนะครับยังมีอุณหภูมิที่สูงนะครับ ซึ่งอุณหภูมิที่สูงเนี่ยประมาณสัก80 องศาเนี่ยอาจจะไปทำลายในส่วนของเส้นใยผ้าทำให้ผ้าของเรากรอบแห้งได้ง่าย กว่าการใช้งานในระบบอื่นๆ ระบบที่2นะครับคือเครื่องอบผ้าระบบควบแน่นหรือว่าคอนเดนเซอร์ เครื่องอบผ้าระบบควบแน่นนะครับก็จะใช้หลักการในการควบแน่นตัวไอน้ำและก็ความร้อนต่างๆเนี่ยให้กลายเป็นหยดน้ำโดยที่ไม่ต้องต่อท่อระบายอากาศร้อนหรือว่าไอน้ำออกไปนอกอาคาร หลังจากนั้นเนี่ยเมื่อไอน้ำนะครับกลั่นตัวมาเป็นหยดน้ำเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็จะถูกเก็บกักไว้ในภาชนะ เพื่อนำไปทิ้งในลำดับต่อไป ซึ่งระบบนี้นะครับก็เป็นระบบที่ใช้ความร้อนนะครับหมุนเวียนภายในระบบมากกว่าระบบลมร้อนนะครับ ถึงแม้ว่าระบบนี้เนี่ยไม่จำเป็นที่จะต้องมีตัวท่อระบายอากาศร้อนหรือว่าไอน้ำออกภายนอกอาคารนะครับ แต่เขาก็ยังมีการระบายความร้อนหรือว่าสูญเสียความร้อนในบางส่วนไป ในส่วนของช่องระบายความร้อนด้านหลังนะครับ เครื่องอบผ้าระบบควบแน่นเหมาะสำหรับผู้ที่มีพื้นที่จำกัดนะครับ ไม่สามารถที่จะต่อท่อระบายอากาศ หรือว่าต่อท่อระบายความร้อนออกไปภายนอกอาคารได้ คราวนี้เรามาดูข้อดีของเครื่องอบผ้าระบบควบแน่นกันบ้างนะครับ ข้อแรกเลยคือพื้นที่ในการจัดวางเนี่ยน้อยกว่า นะครับสำหรับคนที่มีพื้นที่ในการจัดวางน้อย แล้วก็ไม่มีพื้นที่ในการที่จะเจาะตัวช่องระบายอากาศ ช่องระบายความร้อนออกไปภายนอกอาคารได้ 2เลยคือเรื่องของการประหยัดพลังงาน เนื่องจากว่าระบบนี้นะครับเป็นระบบกึ่งปิดนะครับ มีการหมุนเวียนพลังงาน หรือว่ามีการหมุนเวียนตัวลมร้อนเนี่ยภายในระบบเนี่ยมากโดยที่สูญเสียอากาศร้อนเนี่ยน้อยกว่าระบบลมร้อนทั่วๆไปทำให้ระดับในการใช้พลังงานเนี่ยน้อยกว่า คราวนี้เรามาดูข้อเสียของเครื่องอบผ้าระบบควบแน่นกันบ้างนะครับ หนึ่งเลยคือเราจำเป็นที่จะต้องนำตัวน้ำที่ได้จากการควบแน่นเนี่ยไปทิ้ง นะครับหรือแม้กระทั่งเราอาจจะต้องต่อท่อระบายน้ำที่เกิดจากการควบแน่นเนี่ยทิ้งไปในระบบระบายน้ำของเรา เรื่องของราคานะครับ ถ้าเป็นเครื่องอบผ้าระบบควบแน่นเนี่ยราคาก็จะสูงกว่าเครื่องอบผ้าระบบลมร้อนนะครับ โดยปกติจะอยู่ที่ประมาณ 25,000 จนถึง 30,000 บาท และที่สำคัญนะครับเรื่องของการบำรุงรักษาเนี่ยก็จะยุ่งยากมากกว่าเครื่องอบผ้าระบบลมร้อน เนื่องจากว่าระบบนี้จะมีโอกาสในการอุดตันของท่อ นำน้ำหรือว่าท่อดูดน้ำเนี่ยมากนะครับ เนื่องจากมีเศษฝุ่น แล้วก็ในส่วนของ ผงผ้าต่างๆเนี่ยมีโอกาสหลุดลอดเข้าไปในระบบได้นะครับ เพราะฉะนั้นเราจำเป็นที่จะต้องหมั่นดูแลแล้วก็ทำความสะอาดในส่วนของฟิลเตอร์ที่อยู่บริเวณของตัวแลกเปลี่ยนความร้อนเนี่ยบ่อยครั้งขึ้นตามรอบของผู้ให้บริการหรือว่าตามรอบของสินค้าที่เขาแนะนำไว้นะครับ ก็จะมีการลดปัญหาการอุดตันของท่อดูดน้ำหรือว่าท่อระบายน้ำเนี่ยได้ 3นะครับเครื่องอบผ้าระบบ heat pump หรือว่าปั๊มความร้อน เครื่องอบผ้าระบบนี้นะครับก็จะเป็นหลักการทำงานคือเหมือนกับการนำเครื่องปรับอากาศเข้าไปอยู่ในเครื่องอบผ้าของเรานะครับ ซึ่งจะประกอบไปด้วย 2 ส่วนนะครับ ด้านในเนี่ยเขาจะมีในส่วนของคอมเพรสเซอร์แล้วก็มีในส่วนของชุดแลกเปลี่ยนความร้อนนะครับหรือว่า evaporator เนี่ย เข้าอยู่ในระบบทั้ง 2 ตัวเลย โดยระบบการทำงานนะครับเขาจะดึงอากาศภายนอกบางส่วนเท่านั้นนะครับทำการแลกเปลี่ยนความร้อนแล้วก็ทำให้อากาศเนี่ยร้อนขึ้น ที่เราเรียกว่า heat pump เนี่ย โดยที่อากาศที่ร้อนเนี่ยนะครับก็จะมีการหมุนเวียนภายในระบบนะครับโดยที่ไม่สูญเสียความร้อนออกไปด้านนอก พอความร้อนนะครับนำพาในส่วนของอากาศที่ร้อนขึ้น แล้วก็ไอน้ำเนี่ยชุด evaporator หรือว่าชุดแลกเปลี่ยนความร้อนเนี่ยเขาก็จะทำการกลั่นตัวไอน้ำกลั่นตัวความชื้นออก ซึ่งการที่มี 2 ระบบนะครับคือมีทั้งตัวคอมเพรสเซอร์มีทั้งตัว evaporator เนี่ยมันทำให้ระบบนี้สามารถกลั่นไอน้ำหรือว่าดึงความชื้นจากเสื้อผ้าออกมาได้เร็วกว่าระบบอื่น ในขณะที่อุณหภูมิของการทำงานนะครับหรือว่าอากาศภายในเครื่องเนี่ยต่ำกว่าระบบอื่นๆ ระบบอื่นๆนะครับจะใช้อุณหภูมิในการทำงานอยู่ที่ประมาณสัก 80 องศานะครับแต่ถ้าเป็นระบบ heat pump เนี่ยอุณหภูมิในการทำงานจะอยู่ที่ประมาณ 50 องศา ซึ่งอุณหภูมิต่ำแล้วก็มีการสูญเสียความร้อนที่น้อย อีกทั้งสามารถดึงความชื้นออกจากระบบหรือว่าจากเนื้อผ้าของเราเนี่ยได้เร็วกว่าได้ดีกว่า มีประสิทธิภาพมากกว่านั่นเอง ซึ่งเมื่อน้ำนะครับถูกการกลั่นตัวออกมาเรียบร้อยแล้วเนี่ยเขาจะถูกเก็บกักไว้ในส่วนของการเก็บน้ำทิ้งต่างๆนะครับ ซึ่งบางรุ่นก็เช่นเดียวกันนะครับ อาจจะมีในส่วนของท่อระบายน้ำ ซึ่งสามารถต่อท่อระบายน้ำออกไปภายนอกเครื่องได้ด้วยเช่นเดียวกัน เครื่องอบผ้าระบบ heat pump นะครับเหมาะสำหรับคนที่ต้องการจะลดค่าใช้จ่ายในระยะยาว เนื่องจากว่าเครื่องอบผ้าระบบนี้นะครับกินกำลังไฟที่ต่ำกว่า คือกำลังไฟของตัวเครื่องเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 1,000 วัตต์ ซึ่งต่ำกว่าเกือบครึ่งหนึ่งของเครื่องอบผ้าในระบบควบแน่นนะครับ แล้วก็ต่ำกว่าเครื่องอบผ้าในระบบลมร้อนเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยการทำงานใน 1 ครั้งเนี่ย ในระยะเวลา 40-60 นาทีเนี่ยก็จะกินกำลังไฟน้อยกว่า แล้วก็เสียค่าใช้จ่ายอยู่ที่ประมาณ 5-6 บาทเท่านั้นเอง คราวนี้เรามาดูข้อดีของเครื่องอบผ้าแบบปั๊มความร้อนหรือว่า heat pump กันบ้างนะครับหนึ่งเลยคือเรื่องของการประหยัดพลังงาน เนื่องจากว่าตัวเครื่องกินกำลังไฟแค่ 1,000 วัตต์จะมีการประหยัดพลังงานมากกว่า โดยระบบเนี่ยครับเขาจะทำการหมุนเวียนความร้อนภายในระบบ เรียกได้ว่าเป็นระบบปิดเหมือนกับตัวการทำงานของเครื่องปรับอากาศภายในบ้านของเรา คือสูญเสียความร้อนออกไปภายนอกน้อย แต่มีการทำงานที่มีประสิทธิภาพสูงกว่า ดึงความชื้นได้ดีกว่า และก็เร็วกว่า 2 คือเรื่องของการถนอมเนื้อผ้า เนื่องจากระบบนี้นะครับมีอุณหภูมิในการทำงานภายในระบบเนี่ยอยู่ที่ประมาณสัก 50 องศา ซึ่งเป็นการถนอมเนื้อผ้ามากกว่าการทำงานในระบบอื่นๆ คราวนี้เรามาดูข้อเสียกันบ้างนะครับสำหรับระบบนี้นะครับข้อเสียแรกเลยก็คือเรื่องของการดูแลรักษาเนี่ยจะยากกว่าระบบอื่นๆ เนื่องจากว่าภายในตัวเครื่องเนี่ยเขามีระบบในการทำงานที่ซับซ้อนกว่าระบบอื่น มีโอกาสที่จะเกิดการอุดตันได้มากกว่า ถึงแม้ว่านะครับระบบนี้เนี่ยจะบอกว่ามีการ ล้างทำความสะอาดในส่วนของชุดแลกเปลี่ยนความร้อนหรือว่า evaporator เนี่ยอยู่แล้วที่เรียกว่า self cleaning เนี่ยแต่ในส่วนของชุดคอมเพรสเซอร์ด้านหลังเนี่ยเขาจะไม่มีระบบ self cleaning เพราะฉะนั้นเมื่อเราใช้งานไปเนี่ย2ปีถึง 3 ปีเนี่ยมันมีโอกาสอยู่แล้วครับที่เศษฝุ่นเศษผงต่างๆ จะเข้าไปติดในส่วนของคอมเพรสเซอร์ เพราะฉะนั้นเมื่อถึงรอบในการดูแลรักษาหรือว่าบำรุงรักษาเนี่ยเราก็จำเป็นนะครับที่จะต้องให้ศูนย์บริการเนี่ยทำการถอดล้าง เพื่อคืนสภาพแล้วก็คืนประสิทธิภาพในการทำงานกลับคืนมา เพราะหลาย ๆ ท่านเนี่ยบอกว่าการใช้เครื่องอบผ้าแบบนี้ เอ๊ะทำไมใช้แล้วพอนาน ๆ ไปเนี่ยระยะเวลาในการอบผ้านานขึ้นยาวนานขึ้น สาเหตุหลัก ๆ นะครับก็เกิดจากการที่มีฝุ่นต่าง ๆ ไปอุดตันในส่วนของตัวคอมเพรสเซอร์ทำให้การแลกเปลี่ยนความร้อนต่าง ๆ เนี่ยลดประสิทธิภาพลงทำให้ระยะเวลาในการที่ต้องอบผ้าหรือว่าทำงานเนี่ยนานขึ้นนั่นเอง อีกทั้งการดูแลรักษาในส่วนของการใช้งานในแต่ละครั้งเนี่ยไม่ว่าจะเป็นในส่วนของชุดกรองฝุ่น ชุดเก็บฝุ่นต่างๆ ก็ต้องให้ความสำคัญนะครับแล้วก็ดูแลอย่างถูกต้อง เรื่องของราคาของเครื่องอบผ้าในระบบปั๊มความร้อนเนี่ยสูงกว่าระบบอื่นนะครับคืออยู่ที่ประมาณ 35,000 จนถึง 40,000 บาท จากข้อดีข้อเสียนะครับของเครื่องอบผ้าทั้ง 3 ระบบนะครับ ผมก็เชื่อว่าคุณผู้ชมเนี่ยจะสามารถเลือกเครื่องอบผ้าที่เหมาะสมกับการใช้งานในบ้านของคุณผู้ชมนะครับได้อย่างถูกต้องและก็เหมาะสมนะครับถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ สามารถแชร์ให้กับเพื่อนๆของคุณผู้ชม ได้รับชมวิธีการเลือกเครื่องอบผ้าแบบนี้ได้เลยนะครับ และอย่าลืมติดตามช่อง Living of Things ของเรา ในครั้งหน้าผมจะนำสาระดีๆแบบนี้มาให้กับคุณผู้ชมอีกสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ